สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับสาลี่ในเทปวิดีโอนี้นะคะสาลี่จะมาทำ Random Favorite ค่ะก็เป็นของจิปาถะที่แบบว่าโปรดในปีที่ผ่านมานะถึงแม้ว่า มันจะเข้าเดือนกุมภาแล้วมาช้าก็อย่างที่บอกยังดีกว่าไม่มานะคะก็มาดูแล้วกันว่าไอตัวที่แบบว่าเป็นของจิปาถะอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับเครื่องสำอางเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะที่สาลี่โปรดปรานนะคะเอามาเริ่ม อันที่แบบว่าเกี่ยวเนื่องกับความสวยความงามนิดนึงแล้วกันนะคะแต่ว่าไม่ใช่เครื่องสำอางนะคะก็คือเจ้าตัวนี้นะคะเป็น Body Butter จาก The Body Shop นะคะก็เป็นรุ่น Honey Mania นะคะก็ชอบมากๆเลยนะคะสาลี่พยายามจะแบบว่าใช้เขาให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็น Limited Edition นะคะถ้าเกิดว่าสาลี่จบ Make Up No Buy เสร็จแล้วเขายังมีขายอยู่สาลี่จะไปซื้อมาตุนนะเพราะว่ามันกลิ่นหอมแบบ เป็นธรรมชาติน้ำผึ้งมากๆเลยชอบชอบนะคะแล้วก็เป็นตัว Body Butter ตัวแรกของ The Body Shop ที่สาลี่เคยลองใช้นะคะแล้วก็ประทับใจต่อไปนี้คงจะแบบว่าเป็นขาประจำของเจ้าตัวนี้ไปเลยนะคะก็อ่ะหมดแล้วนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามมาดู random อื่นๆมาเรื่องของขนมกันก่อนไหมขนมเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่2ตัวนะคะมาพูดถึงตัวที่แบบว่าเป็นชาเขียวก่อนเอ้ามี3มาพูดถึงตัวที่เป็นชาเขียวก่อนนะคะก็จะเป็น2อันนี้นะคะสำหรับคนที่แบบชื่นชอบชาเขียวเจ้าตัวนี้เป็นกูลิโกะป๊อกกี้ครัชนะคะซึ่งเขาจะผสมชาเขียวกับตัวแอลมอนด์มันก็จะแบบว่า มีแอลมอนด์หรือเปล่าไม่มี <laughs> สาลี่ไปเอามาจากไหนเป็นชาเขียวที่มันแบบกรุบกรอบอ่ะเป็นกัดแล้วมันจะแบบกรุบกรุบกรุบนิดนึงอะนะคะก็ค่อนข้างชื่นชอบอันนี้หาซื้อง่ายรู้สึกว่าหาซื้อที่ Fresh Mart แล้วก็ที่ Villa Market เนี่ยจะถูกกว่าร้านหิ้วนะเพราะเท่าที่สาลี่ดูเนี่ยร้านหิ้วมันประมาณ100กว่าบาทและที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันอยู่ที่89บาทนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่แบบไม่พูดถึงก็ไม่ได้แล้วสำหรับคนที่แบบชื่นชอบชาเขียวต้องเป็นอันนี้เลยป๊อกกี้มิดิตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ย90บาทแล้วแต่ร้านไม่เหมือนกันนะคะก็ คือครีมของมันอะแบบ มันเข้มข้นจริงๆมันแบบมันชาเขียวสุดๆอะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลองนะแล้วเป็นคนชอบชาเขียวนะคือแบบต้องไปหามาลองจริงๆนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นเกี่ยวกับขนมเหมือนกันนะคะก็คือเป็นตัวนี้นะคะปีนี้เนี่ยสาลี่ได้ทำความรู้จักกับเจ้าช็อกโกแลตตัวนี้นะคะซึ่งมีชื่อว่า After Eight นะคะก็เปิดมาข้างใน กลิ่นหอมมากคือแบบ สำหรับคนที่แบบชื่นชอบมิ้นท์นะคะอันนี้จะแบบว่าเป็นสวรรค์ของคนรักมิ้นท์เลยก็ว่าได้เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะหาซื้อได้ที่วิลล่าแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตที่พารากอนน่าจะมีนะคะที่เดอะมอลล์ก็น่าจะมีข้างในเขาจะเป็นสล็อตแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็เวลาหยิบขึ้นมาก็คือจะบอกว่าอันเนี้ย กล่องเนี้ยสาลี่ซื้อมา 3-4 รอบเพื่อที่จะมาทำวิดีโอ แต่คือแบบหมดก่อนตลอดเลยอ่ะไม่มีโอกาสได้เอามาให้เพื่อนๆดู คือมันเป็นลักษณะช็อกโกแลตบางๆแบบนี้นะคะ แล้วแบบคือเวลาที่กินไปแล้วมันหยุดกินไม่ได้อ่ะนะเป็นทั้งสองคนเลยทั้งสองคนที่บ้านเนี่ย เวลาที่หักออกมาแล้วนะคะเขาจะเป็นตัวมิ้นท์อยู่ข้างในนะคะ แล้วแบบมันละลายไปกับลิ้นของเราเลยก็ว่าได้นะคะ ก็แบบว่า แบบถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่รักมิ้นท์นะแล้วแบบโปรดปรานช็อกโกแลตที่เป็นมิ้นท์อะไรแบบนี้นะคะสาลี่แนะนำมากๆเลย อันนี้สาลี่ยั้งใจมากที่จะแบบว่าไม่กินให้หมดเพื่อที่จะแบบเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ แนะนำถ้าผ่านไปก็แวะลองไปดูกล่องนี้รู้สึกจะอยู่ที่200กว่าบาทนะคะ นานๆกินทีก็โอเคอะนะคะ ถัดมานะเป็นเรื่องของของกินอีกเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ อันนี้เป็น มาม่า Oriental Kitchen นะคะ ซึ่งจะเป็นรสรู้สึกว่าจะเป็นรสบะหมี่โกเล้งหรือเปล่าอ่ะใช่หมี่โกเล้งนะคะ ปีที่แล้วนี่รู้สึกจะเป็นเจ้า ไอเขาเรียกอะไรนะ มาม่าแกงเขียวหวานใช่ไหมอันนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยแบบมาแบบว่าเทียบอันนั้นเลยอ่ะคือแบบอยู่เสมอกันอ่ะเป็นแบบอันดับ 1-2 ตัวที่แบบว่าไม่รู้จะแบบว่าเลือกอันไหนดีแต่ว่าปีนี้เอามาบอกเพื่อนๆแล้วกันว่าชอบเป็นตัวนี้นะคะ คือแบบตอนกลางคืนดึกๆเวลาหิวอะแล้วแบบเอามาต้มนะแล้วแบบว่ามีบรอกโคลีที่เหลือมีแครอทที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะแล้วแบบโอ้ มันแบบ แบบช่วยได้เยอะเลยอะคือปีนี้อันเนี้ยแบบช่วยสาลี่ได้เยอะแล้วถ้ามีไข่ใส่ลงไปด้วยนะแบบโอ้ยมันรสชาติมันแบบสุดยอดจริงๆนะคะใครชอบแบบ รสชาติแบบมาม่าคือไม่รู้อะลองแล้วกันอันนั้นนะคะทีนี้ มาอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะปีนี้เนี่ยเป็นน้ำที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วนะคะปลายปีที่แล้วนะก็เป็นมาลีตัวใหม่ปกติที่บ้านเนี่ยจะซื้อมาลีน้ำฝรั่งเป็นประจำนะคะแล้วก็พอเจอเจ้าตัวนี้แล้วแบบ <laughs> สาลี่ต้องแบบว่าหยิบมากินเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นนางสาวพีชหรือเป็นเจ้าหญิงพีชนั่นเองนะคะก็เป็นน้ำมาลีน้ำพีชนะคะผสมน้ำสตรอเบอรี่และน้ำองุ่นแดง แต่ว่าคือกินไปแล้วคือแบบกลิ่นพีชมันขึ้นมาเลยอะค่ะแล้วก็คือแบบชอบพีชมากๆอะไรที่เกี่ยวกับพีชก็จะแบบว่าได้ใจสาลี่ไปหมดนะคะแล้วก็อันนี้อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ <laughs> ถัดมานะคะมาถึงเรื่องของความบันเทิงชนิดอื่นบ้างละกันนะคะสาลี่จะเริ่มจากเกมก่อนละกันนะคะเกมเนี่ยปีนี้สาลี่เลือกให้เกมเจ้าตัวนี้นะคะเป็น Monopoly Deal นะคะเป็นอีกเกมหนึ่งที่สาลี่เอาไว้ฝึกภาษานะคะเวลาที่ เมื่อก่อนเนี่ยที่สาลี่ยังภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่สาลี่ก็จะใช้เกมพวกนี้นะคะช่วยในการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆนั่นเองนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยสาลี่เพิ่งจะได้เริ่มเล่นปีนี้แล้วก็คือติดมากไปแนะนำให้ใครแนะนำให้พ่อแม่ที่บ้านของชาลส์เนี่ยเล่นเขาก็ติดเหมือนกันพี่สาวชาลส์เล่นก็ติดเหมือนกันนะคะแล้วก็มันเหมือนเป็นเกมรวมครอบครัวค่ะคือแบบเล่นปุ๊บแล้วมันได้แบบสังสรรค์ บรรยากาศในครอบครัวไปด้วยคือสนุกไปด้วยนะคะแล้วก็คือเปลี่ยนบรรยากาศแทนที่จะบอกว่าออกไปกินข้าวดูหนังหรือไปทำอะไรที่แบบข้างนอกเสียตังค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยู่บ้านเล่นเกมอะไรพวกเนี้ยก็ดีอะค่ะแล้วก็ คือถ้าเกิดใครเล่นเกมเศรษฐีอยู่บ่อยๆมันจะเป็นเกมที่แบบยาวนานยาวยืดมากแล้วก็แบบน่าเบื่อบางทีมันอาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยจะแบบเร็วสักประมาณแบบมัน10นาทีก็จะ game over แล้วเราก็แบบเริ่มตามใหม่อะไรประมาณนี้นะใครที่แบบสนใจพวกการ์ดเกมอะไรแบบเนี้ยสลีอยากแนะนำให้ลองเล่นในนี้ดูนะคะ ถัดมาเป็นในเรื่องของเพลงบ้างละกันนะคะอัลบั้มที่สลีชื่นชอบสลีเป็นคนฟังอัลบั้มเก่ามากฟังเพลงเก่าๆยุคแบบโอ้ย90 80อะไรประมาณนี้ก็ฟังนะคะแต่ว่าเพลงใหม่ๆที่แบบสลีชื่นชอบแล้วก็ฟังในปีนี้นะคะก็จะเป็นอัลบั้มนี้นะคะเป็นอัลบั้ม Red ของ Taylor Swift นะคะแล้วก็อีกอัลบั้มหนึ่งที่ชอบฟังก็คือของ Kelly Clarkson นะคะอันนั้นก็คือชอบเหมือนกันแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สลีคิดว่าน่าจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองฟังดูก็คืออัลบั้มนี้ของคุณ Jack Jonhson นะคะเขาเป็นคือดูรูปอัลบั้มก่อนอันนี้เป็นอัลบั้มล่าสุดที่สลีเพิ่งได้มานะคะจริงๆแล้วสลีมี 2-3 อัลบั้มของเขาแล้วผลงานของเขาก่อนหน้านี้นะสลีซื้อเพลงของเขาจากเว็บไซต์ออนไลน์นะคะก็คล้ายๆพวก iTunes อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีโอกาสได้หยิบอัลบั้มจริงมาฟังนะคะก็ ชอบเขาจะเป็นแนวเพลงประมาณแบบว่าแนวเพลงแบบฟังง่ายๆสบายๆแล้วก็ถ้าใครแบบไปทะเลแล้วกำลังหาเพลงฟังชิลๆนั่งชิล ฟังเพลงริมทะเลอะไรแบบนี้คือน่าจะชื่นชอบคนคนนี้ยังไงเพื่อนๆลอง search หาฟังเพลงของเขาได้ที่ YouTube อะค่ะเดี๋ยวยังไงสลี่ลิงก์เพลงตัวอย่างเพลงที่สลี่ชอบที่สุดเอาไว้ให้ที่กล่องด้านล่างแล้วกันแล้วก็ลองไปเปิดฟังดูว่าชอบสไตล์นั้นไหมชอบแนวนั้นไหมสลี่เป็นคนชอบฟังเพลงแนวชิลๆง่ายๆสบายๆฟังแล้วอารมณ์ดีแล้วแบบว่า คือเอาง่ายๆเลยคือแบบถ้าฟังเพลงเขาแล้วคิดว่าวันนั้นจะอารมณ์ดีแล้วคือ จะไม่โกรธใครอะประมาณเนี้ยคือใครแบบ คือฟังบนรถบางทีใครขับรถแล้วฟังบนรถแล้วฟังเพลงนี้ใครมาปาดหน้าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบอารมณ์ดีขึ้นอาจจะแบบไม่ใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือลองดูค่ะนะคะมาถึงความบันเทิงอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือเป็นในรูปแบบของหนังนะคะก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยสาลีก็มานั่งไล่ดูเอ๊ะปีที่ผ่านมาเนี่ยสาลีชอบหนังเรื่องอะไรบ้างนะคะก็เริ่มแรกอันนี้ละกันนะคะเหมาะกับช่วงเทศกาลแห่งความรักนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะชื่อว่า Warm Bodies นะคะก็เป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องแวมไพร์เฮ้ยไม่ใช่แวมไพร์ผีดิบซอมบี้นะคะแล้วก็เขาไปตกหลุมรักกับผู้หญิงคนนี้ซึ่งไม่ได้เป็นซอมบี้นะเขาเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็ พยายามจะจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบน่ารักดีตลกดีถ้าเกิดว่าใครที่ดูแล้วเป็นภาคภาษาไทยนะคะสลี่แนะนำให้ดูภาคเป็นภาคภาษาอังกฤษบ้างมันจะขำขึ้นมันคือบอกไม่ถูกอ่ะคือสลี่ลองดู2แบบแล้วแบบภาคภาษาอังกฤษมันขำกว่าอะไรประมาณนี้นะคะก็ลองดูนะคะลองดูอันนี้ดูอีกเรื่องนึงที่แบบว่าอันนี้เป็นคำขอร้องจากคุณผู้ชายที่บ้านว่ามันสุดยอดจริงๆน่าจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูคิดว่าหลายๆคนคงจะได้ดูแล้วนะคะเรื่อง Star Trek Into Darkness ตัวนี้คิดว่ามันดังมากหลายๆคนอาจจะได้ดูแล้วแต่เผื่อว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะแล้วเป็นแฟนพวกหนังแอคชั่นอะไรแบบนี้แล้วก็แบบ คือน่าจะดูกัปตันเคิร์กเขาแบบหน้าตาหล่อเหลามากแล้วก็ปีนี้เนี่ย ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายคนที่แบบว่าสลิตกหลุมรักมากที่สุดนะคะสลิติดตามผลงานของเขามาค่อนข้างจะนานแล้วนะคะแล้วก็ดีใจมากคือกระโดดโลดเต้นมากที่แบบเขาได้มาเป็นตัวร้ายในหนังเรื่องนี้นะคะก็คือเดี๋ยวสลิจะโชว์ให้ดูว่าสลิติดตามผลงานของเขาจากเรื่องอะไรนะคะก็ เรื่องที่สลิบอกก็คือเรื่องนี้นะคะก็คือซีรีส์อันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูแล้วชอบแบบชอบโคนันหรือว่าชอบแบบสืบสวนชอบแบบไขปมปริศนาอะไรเงี้ยน่าจะชื่นชอบอันนี้แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือบอกก่อนแล้วกัน <laughs> ว่ามันชื่อเรื่องว่าเชอร์ล็อกโฮมเป็นซีรีส์นะคะที่มีความยาวค่อนข้างยาวตอนนึงเนี่ยยาวประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเชอร์ล็อกกับมิสเตอร์วัตสันเนี่ยก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ น่าประทับใจอ่ะเป็นเพื่อนที่แบบว่าคือไม่รู้ดิมันเป็นเพื่อนที่แบบส่งเสริมกันนะคะให้อีกคนนึง ดีขึ้นนะคะซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะแล้วก็ เขาแสดงเก่งมากเลยอ่ะเก่งมากจริงๆแล้วก็ rumor นะคะคือเขามีแบบข่าว gossip ออกมาว่าด้วยความที่เขาแสดงเก่งมากในซีรีส์เรื่องนี้เลยทำให้เขาได้รับบทบาทเป็นหนังเป็นตัวร้ายของหนังเรื่องนี้ค่ะด้วยความที่แบบเขาแสดงเรื่องนี้ไว้แบบสุดยอดจริงๆอ่ะมันก็เลยแบบทำให้เขาได้รับบทอื่นๆไปอะไรเงี้ยก็อยากให้เพื่อนๆไปติดตามชมกันดูสำหรับหนังเรื่องนี้เชอร์ล็อกเป็นหนังเรื่องที่แบบ มาถึงอันสุดท้ายนะคะเป็นแฟชั่น favorite นะคะก็เป็นเจ้าตัวนี้นะคะเป็นแว่น Ray-Ban อันแรกเลยในชีวิตที่ได้ซื้อมานะคะคือสลี่เนี่ยมองหาแว่นมาสักพักหนึ่งแล้วแว่นกันแดดดีๆอะไรประมาณนี้นะคะก็ปกติก็ซื้อตามตลาดนัดอะอันละ50 บาท2อัน100อะไรอย่างเงี้ยหรืออันละ199อะไรประมาณเนี้ยเพียงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้อะไรที่แบบว่ามัน เขาเรียกว่า คือแบบอยากได้อะไรที่มันดีๆกันรังสี UV จริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูว่าเป็นแบรนด์ Ray-Ban ดีกว่าไหมมันเป็นแบรนด์ที่แบบค่อนข้างคลาสสิกนะคะทีนี้มองหามา 2-3 ปีแล้วเชื่อป่ะแต่แบบพอไปใส่ทีไรอย่างเงี้ยมันแบบแว่นมันตกเพราะเนื่องจากว่าสาลี่เป็นคนไม่มีดั้งใช่ไหมคะก็ประสบปัญหาว่าชีวิตนี้จะหาแว่นกันแดดที่มันเหมาะกับรูปหน้าของเราได้ไหมอะไรเงี้ยก็พอไปเจออันนี้แล้วแบบลองใส่ดูมันแบบมันใช่เลยอะ คือมันเป็นแบบ ไม่รู้ว่ามันเข้ากับหน้าไหมแต่สาลี่รู้สึกว่ามันเป็นแว่นที่แบบไม่ตกลงมาค่ะถึงแม้เราจะไม่มีดั้งมันก็คือยังจะเกาะติด <laughs> หน้าของเราอยู่อะไรประมาณนี้แล้วข้ออีกอย่างหนึ่งที่สาลี่ชอบก็คือ เจ้าตัวนี้ค่ะมันเป็นพลาสติกนุ่มๆอะค่ะมันกรอบมันเป็นกรอบนุ่มๆแล้วก็คือมันเป็นกรอบด้านนะคะมันไม่ใช่แบบกรอบเงาเวลาที่เราใส่แว่นกันแดดกรอบเงาแล้วมันดูเหมือนสวยเลิศเชิดหยิ่งอะไรแบบนี้คือสาลี่ชอบอะไรที่แบบแนวแนวชิลๆอะไรประมาณนี้มากกว่าเวลาใส่แล้วมันก็ดูแบบ ดูไม่เป็นไฮโซมากอะไรเงี้ยดูออกไปทางแนวแนวอะไรอย่างงี้มากกว่าผู้หญิงแนวอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบ ใส่ในชีวิตประจำวันได้คือแบบใส่ในกรุงเทพได้คือไม่ได้แบบว่า เราแบบแบม in your face อะไรประมาณเนี้ยนะโอเคเข้าใจแหละนะเอาละค่ะก็หมดลงไปแล้วสำหรับ Random Favorite ทั้งหลายหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้นะคะก็สลีเอาสิ่งที่สลีชื่นชอบในปีที่ผ่านมาแล้วก็คิดว่าอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้หยิบลองใช้หยิบลองดูหรือว่าหยิบลองกินดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะหวังว่าคงจะชอบนะวันนี้สาลี่ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย